สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณยายมาแล้ว มื้อนี้คุณยายมีภารกิจคือ อบไข่ตั๊กแตนไว้สำหรับฟักชุดต่อไปจ้ะ หลังจากที่เราเก็บไข่แล้ว จับโตขายไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็คืออบไข่ฟักเลี้ยงชุดต่อไปจ้ะ อุปกรณ์ก็มีทราย แล้วก็มีขุยบักพร้าวละเอียดจ้ะ ขุยบักพร้าวนี่เราแช่น้ำจัก 2 คืนเด้อจ้ะเด้อ ก็บิดให้มันหมาดๆ บิดให้มันแห้งๆ จ้ะ ที่สำคัญขาดบ่ได้จ้ะ มาแล้ว ผู้ซอย ผู้ซอยมือฉมังเด้จ้ะนี่ ตื่นเอง ลุกออกมาจากอู่เองจ้ะ ขั้นตอนแรกก็ร่อนทรายซะก่อนจ้ะ เฮ็ดทรายให้เป็นทรายละเอียดซะก่อน ทรายที่เราเอามาจากท่งไร่ท่งนา ร่อนเศษกรวด เศษหิน เศษใบไม้ใบไหลออกซะก่อนเด้อจ้ะเด้อ ให้มันเนียนละเอียด ขั้นตอนก็คล้ายๆ กันกับตอนเราเฮ็ดทรายไปรองไข่ตั๊กแตนล่ะจ้ะ ร่อนให้ละเอียดให้เนื้อทรายเนียน บางคนเพิ่นเฮ็ดส่งทางไกล เพิ่นสิเอาทรายผสมขุยบักพร้าว อัดใส่กล่องจ้ะ อัดฮองพื้นซะก่อน แต่ว่าคุณยายบ่ได้ส่งทางไกลเนาะจ้ะเนาะ ขุยบักพร้าวก็ได้ซื้อ ทรายบ่ได้ซื้อ เอาก็เอาแต่ทรายนี่ล่ะจ้า หลังจากเราร่อนทรายแล้วแล้ว เราก็ผสมน้ำ ผสมน้ำให้พอหมาดๆ เด้อจ้ะเด้อ อย่าให้เปียกเป็นเด็ดขาด คันเปียกมาไข่เราสิเน่าจ้า ไข่สิเน่า ไข่สิเป็นเชื้อรา เอาแค่กำได้ กำปั้นได้ บ่มีน้ำหยดติ๋งๆ จ้ะ นี่คืออุปกรณ์ในการใส่ไข่ตั๊กแตนฟักของคุณยายจ้ะ กล่องพลาสติก เราก็เทลง เทขี้ดินทรายลงกล่องเลยจ้ะ แล้วก็อัด อัด อัด อัดให้แน่นๆ จ้ะ หาแนวไอ้ตัวซอยเป็นก้นขวดมาอัด อัด อัดให้แน่นเลย เพราะว่าเวลาตั๊กแตนฟักออกมา เพิ่นจั่งสิมุดลงดินบ่ได้จ้ะ เพิ่นก็สิตะเกียกตะกายขึ้นเทิงๆ เนาะจ้ะเนาะ คันลงดินไปมันก็สิออกบ่ได้จ้ะ ตั๊กแตนเราก็สิตาย เสร็จแล้วก็ฉีดน้ำพรมน้ำจักหน่อย แค่บางๆ ก็พอเด้อจ้ะเด้อ นี่คือไข่ตั๊กแตนที่คุณยายเก็บไว้ เราก็เทไข่ตั๊กแตนเรียงให้สวยงามจ้ะ พยายามอย่าให้ไข่ตั๊กแตนทับซ้อนกัน เพราะว่ามันสิออกมาบ่ได้เวลาฟักจ้ะ โตเพิ่นสิออกบ่ได้ เด็ดฟองน้ำออกให้เรียบร้อยจ้ะ ผู้ใดมีเวลาก็เฮ็ดอย่างดีเลยล่ะจ้ะ แต่ว่าคุณยายมีเวลาจำกัด ก็เฮ็ดแค่ลวกๆ ไปซะก่อน หลังจากที่เราเรียงไข่แล้ว เราก็เอาขุยบักพร้าวที่เราแช่น้ำไว้ล่ะจ้ะ มาโรยๆ บางๆ เอาแค่กบไข่มิดเด้อ อย่าโรยหนา คันโรยหนาไปเพิ่นสิขึ้นมาบ่ได้ แค่บางๆ แค่ให้มิดไข่เราจ้ะ เสร็จแล้วก็ฉีดน้ำพรมน้ำ แค่หมาดๆ คือเก่าเด้อจ้ะเด้อ อย่าให้เปียก พรมน้ำเรียบร้อย เราก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จแล้ว เราก็เอาไปอบในถุงกระสอบปุ๋ยจ้ะ กระสอบปุ๋ยนี่ขอให้เป็นที่ระบายอากาศได้ มันจั่งสิบ่อบอ้าวเกินไปจ้ะ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณยายแหน่เด้อจ้ะ คลิปต่อไปเดี๋ยวคุณยายสิมีอิหยังมาลงให้ชม ฝากกดติดตามไว้แหน่ การอบไข่ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีน